กราบสวัสดีครับ ผมโนดจาก ZoomCamera ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกล้องสำหรับสาย portrait นะครับ เอาเป็นว่าเป็นตัวจบหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าณตอนนี้ถ้าให้ผมเลือกได้ของแต่ละค่าย ผมจะซื้อตัวไหนเพื่อไปถ่าย portrait เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ก็ตามที่บอกไปตั้งแต่เริ่มนะครับว่าวันนี้ผมจะมาจัดเซตกล้องที่เอาไปถ่ายสาวกันนะครับผมว่ามันจะเป็นตัวไหนอะไรยังไงบ้าง โดยที่ผมก็เลือกมานะครับจากแต่ละค่ายว่าถ้าเป็นค่ายค่ายนี้เนี่ยผมจะเอาตัวไหนมาถ่าย โดยที่ผมก็เลือกมาทั้งหมด ห้า ตัว ห้า ค่ายนะครับจะเป็นกล้องตัวไหนเลนส์ตัวไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ ผมจะเลือกจากกล้องที่อยู่ใกล้ตัวของผมมากที่สุดตอนนี้นะครับก็คือกล้องจาก Panasonic Lumix นั่นเองนะครับก็คือถ่ายผมอยู่ตอนนี้แหละนะครับแต่ละยี่ห้อเนี่ยผมก็จะคล้ายๆกันก็คือผมก็จะมีอยู่ สอง ตัวเลือกที่ผมจะเลือกขึ้นมาก่อนนะครับที่ที่แบบรู้สึกว่าชอบ Lumix เนี่ยผมเลือกยากมากระหว่างกล้อง สอง ตัวนะครับที่เพิ่งออกมาตัวแรกก็คือ Panasonic Lumix เอส เก้า นะครับเป็นกล้อง full frame ตัวเล็กๆ ราคาไม่แรงมี แอล ยู ที มีนู่นมีนั่นกับกล้องที่ถ่ายผมอยู่ตอนนี้เลยก็คือ Panasonic Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู เป็นตัวแรกที่มี Phase Detection จาก Pana นะซึ่งกล้องที่ผมเลือกในครั้งนี้นะครับผมเลือก Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู นั่นเองครับผมกล้องที่ผมเนี่ยใช้อยู่ทุกวันนี้ตอนนี้ที่ถ่ายคอนเทนต์ทั้งหลายแหล่นะครับของ ZoomCamera เนี่ยหรือว่าช่องของผมเองนะครับก็ใช้กล้อง Panasonic Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู เนี่ยในการถ่ายเป็นหลักเลยนะครับตอนนี้นะครับถามว่ามีอะไรที่ผมชอบใน เอส ไฟว์ Mark ทู นะครับแน่นอนว่าการจับถือเนี่ยดีนะครับมีปุ่มเยอะด้วยนะครับ White Balance มี ไอ เอส โอ มีอะไรปุ่มแยกทั้งหมดรวมไปถึงปุ่มที่เอาไว้เปลี่ยนระบบโฟกัสนะนะจาก เอ เอฟ เอส เอ เอฟ ซี หรือว่า Manual อะไรเงี้ยนะครับมันถูกแยกออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราอยากจะปรับอะไรเงี้ยมันปรับได้รวดเร็วมากนะครับแน่นอนว่าเป็น Full Frame ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับซึ่ง ยี่สิบสี่ ล้านเนี่ยโอเคละอ่าสบายๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงการที่กล้อง เอส ห้า Mark ทู เนี่ยนะครับเป็นกล้องที่มีฟังก์ชันเสริมเนี่ยเยอะมากๆตัวหนึ่งผมว่าถ้าเทียบกับราคาเนี่ยนะครับฟังก์ชันอะไรที่เราใช้บ่อยๆใช้จริงเนี่ยมันมีอยู่ในกล้องพานาแทบทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็พวกฟังก์ชันทั้งหลายแหล่ที่มันเป็นมิตรกับงานวิดีโอก็ค่อนข้างเยอะนะในขณะที่ค่ายอื่นๆเนี่ยโอ้โหกว่าจะให้กันมาเนี่ยเรียกได้ว่ารอกันแล้วรอกันอีกแต่ว่าพานาเนี่ยให้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ไกลมาแต่ไกลแล้วนะครับยิงยังมีอีกเยอะนะที่ผมอาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะครับแต่ว่าผมมองว่า Panasonic Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู เนี่ยคุ้มค่ามากๆแล้วก็ตัวนี้เป็น Phase Detection แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโฟกัสใช้การใช้งานได้สบายๆแล้วนะครับในเรื่องของ วิดีโอเนี่ยเขาก็ให้มาแบบอย่างโอเคเหมือนกันนะครับ หก เค สามสิบ เฟรม Open Gate สิบ บิต หรือว่า สี่ เค หกสิบ เฟรม ก็มีมาให้แต่ สี่ เค หกสิบ เฟรม ก็จะมีการ crop อยู่ที่ เอ พี เอส ซี นะครับรวมไปถึง Full เอช ดี นะครับก็สูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะอันนี้จะอยู่ใน Slow and Quick นะครับมี Cinema โฟร์ เค นะครับในส่วนของ Vlog ก็มี Vlog ก็คือ ไฟ Log เนี่ยนะครับ Logarithm เนี่ยนะมีมาให้นะครับ ได้ Dynamic Range ที่สูงมากขึ้นนะครับ เอาไปเกรดสงเกรดสีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ Dual Base ไอ เอส โอ Real Time แอล ยู ที จริงๆ ถามว่าถ่ายภาพนิ่งก็คือมันก็คงรวมไปถึงกับการที่ถ่าย portrait วิดีโอด้วยนะครับอ่ารวมไปถึงการสั่นเนี่ยก็คือ the best เลยนะครับ ที่อยู่ใน list เนี้ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมให้ตัวเนี้ยเป็นกันสั่น number one ในใจผมเลย ผมว่าตัวเนี้ยราคาคุ้มค่าที่สุดแหละใน list ที่ผมพูดมา ทีนี้ประกบคู่กับเลนส์อะไรดีนะครับสำหรับเลนส์เนี่ยผมเลือกยากอยู่ สอง ตัวก็คือพนาเขาจะมีเลนส์ของเขาอยู่แล้ว ก็คือตัว ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตัว S Pro นะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเลนส์ของ Sigma นะครับ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง ตัว Art นะครับเขามี L mount ไงเออภาคี L mount ก็สามารถที่ใช้งานร่วมกับตัว Sigma ได้นะ ซึ่งถ้าจากจุดนี้เนี่ยผมขอเลือก ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง Sigma นะครับ ดี จี ดี เอ็น Art ดีกว่าแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะว่าหนึ่งเลยคือได้ เอฟ หนึ่งจุดสอง นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่าพอสมควรนะครับ ราคาในเว็บไซต์ของ Zoom เองเนี่ยผมเปิดเว็บไซต์อยู่นะครับ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ L mount นะ ตามนี้ถ้ารวมกับกล้องตัว เอส ห้า Mark ทู นะครับ ตอนนี้ราคา หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวของ Panasonic Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู เพิ่มมากขึ้น ก็ไปดูคลิปที่ท็อปทำรีวิวไว้ได้เลยนะครับ อันนั้นก็คือเป็นรีวิวเต็มเลยนะครับ ในช่องเราเนี่ยแหละก็ไปดูได้ครับผม แบรนด์ถัดมานะครับ ผมขอเลือกเป็น Canon แล้วกันนะครับ Canon เนี่ยสองตัวเลือกที่ผมคิดไว้ก็จะเป็นไม่ อาร์ แปด ก็ อาร์ หก Mark ทู อันเนี้ยผมเลือกไม่ยากเท่าอันอื่น ผมเลือก อาร์ หก Mark ทู จริงๆ อาร์ แปด มันมันมันเล็กมันเบาดีนะ เพียงแต่ว่าผมอยากได้แบตเตอรี่ที่มันยาวกว่าแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของการสั่นด้วยที่ผมอยากได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าผมก็จะไป อาร์ หก Mark ทู ได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ คือแบรนด์ Canon เนี่ยดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เรื่อง skin tone เรื่องสีสันอะไรเงี้ยนะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเขาอยู่แล้ว ผมเลือกอะไรก็ตามนะครับ มันก็ถ่าย portrait ได้ออกมาได้สวยนะครับ ที่เหลือก็จะขึ้นอยู่กับพวกเลนส์พวกอะไรเงี้ย เป็นสิ่งที่เสริมเข้าไปนะครับ กล้องอย่าง Canon อาร์ หก Mark ทู เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ผมได้รีวิวเองนะครับ ไปดูได้เหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้เราจะมาพูดถึงว่าทำไมผมถึงเลือกตัวนี้แน่นอนว่าเป็นกล้อง full frame อ่านะครับ full frame ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ มาตรฐานอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรใช้งานได้สบายๆ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เอาไปลงโซเชียล ลงเพจ ลงอะไรพวกนี้นะครับ มันก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วก็เรื่องโฟกัสโฟกัสเนี่ยดีเลยนะครับ เรื่องนึงก็คือจะเป็นเรื่องของพวกการใช้ เอ ไอ นะครับ สามารถเลือก subject ได้อยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ auto subject ให้นะครับ ก็คือปกติมันจะไปเลือกคนเลือกสิ่งของรถนู่นนี่นั่นใช่ไหมเออแต่ว่าอันเนี้ยคือมันมี auto นะครับ เราไม่ต้องมาเลือกกล้องเลือกให้อะไรเงี้ย ก็จะมีครั้งแรก ๆ เลยในตัวเนี้ยนะ จากหลาย ๆ แบรนด์ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ว่าแค่ตัวนี้นะครับ หรือว่าการถ่ายรงถ่ายรัวอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถรัวได้อย่าง โหดเหี้ยมกระเทียมเจียวเลยทีเดียวเชียวนะครับ สูงสุด สี่สิบ เฟรมอ่ะเออเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ถ้าเป็น mechanic เนี่ยจะได้ สิบสอง เฟรม buffer ก็ให้มาเยอะมากๆนะครับ รวมไปถึงเป็นกล้องตัวหนึ่งที่มีฟังก์ชันเยอะมาก คือต้องบอกว่าฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันมีครั้งแรกในตัวนี้ด้วยนะ ส่วนเรื่องวิดีโอนะครับก็สามารถที่จะถ่ายได้สูงสุด โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะ ซึ่ง โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเนี่ยไม่ crop เลยนะครับ ไม่ได้ไป crop เป็น เอ พี เอส ซี นะครับ ถ่ายได้เป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เสียระยะของตัวเลนส์ไปนะครับ แล้วก็ Full เอช ดี เนี่ยนะครับถ่ายได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรมนะอ่ะอันนี้อยู่ในโหมด slow motion นะครับ high frame rate นะ ส่วนเรื่องอย่างอื่นๆนะครับที่มีเพิ่มเข้ามาในตัวนี้ก็อย่างเช่นพวก Zebra หรือว่า false color เอาไว้สำหรับวัดแสงในในงานวิดีโอเนี่ยก็จะมีมาในตัวนี้เหมือนกันถือว่าให้มาพอสมควรเหมือนกันนะ ในเรื่องของวิดีโอเนี่ยนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมพูดถึงไปก็น่าจะเป็นเรื่องของการสั่นนะครับก็ทำได้ดีก็มีความนุ่มนวลอยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรู้จักนิสัยใจคอเขานิดหนึ่งนะครับ เรื่องเลนส์เอาเลนส์อะไรมาจับคู่ดีนะครับ ผมเลือกเลนส์ห้าสิบ f หนึ่งจุดสอง L นะครับ เป็น อาร์ เอฟ นะ อ่า เป็นตัว อาร์ เอฟ ก็คือเป็นเลนส์ที่ออกมาสำหรับตัว mirrorless ของ Canon เลยนะครับ ผมรู้สึกว่าเอาสุดเลยก็ต้องเป็นตัวนี้แหละสำหรับสาย Portrait ของ Canon นะครับ จริงๆมันก็มีพวก แปดสิบห้า นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังตอนหลังว่าทำไมผมถึงเลือกเลนส์ห้าสิบ นะครับ เรามาดูราคากันก่อน ราคาของตัว Canon อาร์ หก Mark ทู นะครับ ในเว็บไซต์ของ ZoomCamera เฉพาะ body อย่างเดียวนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนเลนส์ห้าสิบ f หนึ่งจุดสอง L นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบ เมื่อเราดูราคาเนี่ยเออเราจะเห็นว่าเอ้ยมันราคามันอืมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็อาจจะอยากรออะไรสักอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นผมมีข่าวดีมาบอกครับผมว่าตอนนี้นะครับเรากำลังจะมีงาน Zoom Fair นะครับ ไม่ใช่ครั้งที่ ยี่สิบ แต่ว่าเป็นครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับของ Zoom นะครับ
ZoomCamera Fair ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี งานกล้องสีชมพู มัดรวมอุปกรณ์ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ ราคาพิเศษ พบปะเหล่าครีเอเตอร์วงการถ่ายภาพและวิดีโอ ที่จะมาป้ายยาคุณแบบใกล้ชิด จับของจริง เล่นของใหม่ ทุกแบรนด์ดัง และสินค้าเปิดตัวครั้งแรกภายในงาน จัดหนัก จัดเต็ม โปรโมชั่น ลดแลกแจกแถม จัดเต็มไม่สนใคร สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงสุดนาน สี่สิบแปด เดือน ซื้อกล้องในงาน ฟรี ประกัน สาม ปีเต็ม กล้องเก่า เลนส์เก่า อุปกรณ์ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเก่านำมาแลกเป็นส่วนลดในงานกับ ZoomCamera Trade In Service อยากย้ายค่ายแบบคุ้มๆ พลาดไม่ได้แล้ว wrap กล้องที่คุณรักในราคาพิเศษได้ที่บูธ Rapid Now แล้วพบกัน ยี่สิบหก กันยาถึง หนึ่ง ตุลา หกเจ็ด นี้ ณ ลานกิจกรรม ชั้น M Gateway เอกมัย ตั้งแต่ สิบ โมงเช้าจนถึง สอง ทุ่ม
แล้วไปเจอกันในงานครับผม แบรนด์ถัดมาที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือ Sony นั่นเองจ้า Sony เนี่ยจริงๆมี สอง ตัวในใจเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ เอ เจ็ด โฟร์ แล้วก็ เอ เจ็ด ซี Mark ทู คิดไปคิดมานะครับ ตัวที่ผมเลือกขึ้นมาก็คือ เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะครับ เหตุผลก็คือเรื่องขนาดนะครับ ก็คือมันเล็กดีนะครับ รวมไปถึงเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่มี มาพวก A อง เอ ไอ นะครับที่มาช่วยคิดในเรื่องของโฟกัสหรือหลาย ๆ อย่างนะครับมันมีอยู่ใน เอ เจ็ด ซี Mark ทู เอ เจ็ด โฟร์ ยังไม่มีนะครับจริง ๆ อยู่ว่า เอ เจ็ด โฟร์ อ่ะมันก็จะมีสิ่งที่ เอ เจ็ด ซี Mark ทู ไม่มีนะครับอย่างเช่นพวก port พวกอะไรเงี้ยที่มันมันเหนือกว่ารวมไปถึงการ์ดหรืออะไรเงี้ยเหนือกว่า แต่ว่าผมว่าสำหรับงาน portrait มันก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะครับใช้ประมาณ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยก็เหลือเฟือแล้วนะครับซึ่งจริง ๆ ผมทำรีวิวตัวนี้นะครับในช่องของ ZoomCamera เนี่ยแหละก็ไปหาดูได้ ถ้าใครเคยดูคลิปนั้นจะเห็นว่าผมอ่ะชอบกล้องตัวนี้มากเลยนะครับ เพราะว่ามันพอดีสำหรับผมอะ่ะเป็นกล้อง full frame นะครับ คือเป็นกล้องที่น้ำหนักเบา อันนี้ผมชอบมากๆนะครับ พกง่ายนะครับ ซึ่งผมมองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะเป็นกล้องที่ทำให้คุณสามารถพกมันออกไปได้ทุกวันแล้วการถ่ายภาพอ่ะมันจะสนุกมากขึ้นนะครับ มันจะไม่หนัก มันจะไม่แบบ มันจะไม่เป็นภาระในการหยิบออกไปถ่ายอ่ะเออจริงๆนะรวมไปถึงเทคโนโลยีทั้งหลายแหล่นะครับ ก็จะมีในตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นพวก เอ ไอ นะครับ พวกการเลือก subject สีสันใหม่ๆ หรืออะไรเงี้ยนะครับ Soft Skin Effect เออ นี่อะไรที่ผมชอบใน Sony หลาย ๆ ตัวนะครับ Soft Skin Effect ใน Sony ก็จะมีทั้งในภาพนิ่ง แล้วก็วิดีโอได้เลยนะครับ ติดไปในไฟล์ Log ด้วยในสบาย ๆ เลยนะครับเออไม่ต้องมาทำผิวที่หลังนะครับออกพวก ยู เอส บี Streaming นะครับอ่ามีนะครับ Focus Peaking Comp นะตัวนี้มีนะครับ หรือว่าพวก Focus Mapping นะครับ ถ่ายภาพก็ได้ สามสิบสาม ล้าน อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ได้ความละเอียดเยอะหน่อยนะครับ ซึ่งผมโอเคเลยนะ ผมชอบนะครับแต่หลังๆก็เริ่มแอบจะเยอะไปหน่อยเหมือนกัน <laughs> ฮาร์ดดิสก์เต็มนะ แต่ว่าก็ก็ได้อยู่ สามสิบสาม ล้าน ผมเคยบอกไว้เสมอแหละว่าผมชอบ สามสิบสาม ล้านมันมีโอกาสได้ crop นะ ถ่ายวิดีโอก็ให้มาสามารถใช้งานใช้การได้สบายนะครับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ สิบ เฟรมก็จะมีการ crop ที่ เอ พี เอส ซี นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ S-Cinetone นะมีมานะครับ S-Log สาม เนี่ยนะครับ ก็จะได้ Dynamic Range ที่สูงนะ สิบสี่ stop นะ เออ อีกเรื่องหนึ่งก็คือใส่ LUT ได้ด้วยอ่าใส่ LUT ได้นะครับ สีสันสวยๆ ลดขั้นตอนการทำงานได้นะครับ การสั่นก็มี Active Mode การสั่นใน body นะ ส่วนเลนส์นะครับ จริงๆละเลนส์ตัวนี้ด้วยความที่ตัวกล้องเนี่ยมันเล็ก ผมก็เลยมองเลนส์อยู่ สอง ตัวก็คือ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง จี เอ็ม กับ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม เลือกได้ทั้งคู่ทั้ง สอง ตัวได้หมดเลย ถ้าจะเอาสุดแน่นอนว่าไป ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง จี เอ็ม แต่ถ้าลดหลั่นลงมาหน่อยนะครับถูกกว่าหมื่นกว่าบาทเลยอ่ะก็จะเป็น ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม คือ สอง ตัวนี้มันมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง จะมีความละมุนกว่าละลายหลังได้เยอะกว่านิดนึง นิดเดียวดูสีผิวเนี่ยมันดูสว่างกว่าหน่อยๆนะครับมันมีความละมุนที่มากกว่า แต่ว่า ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง เนี่ยมันก็หนักกว่าหนักกว่า ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ประมาณหนึ่งรวมไปถึงขนาดที่ใหญ่กว่าด้วยนะครับ คือมันเลือกได้ทั้ง สอง ตัวแหละ แต่ถ้าเอาไปใช้กับ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ย ผมแอบอยากเลือก ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม นะครับ เพราะว่าแม้ว่า ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง เนี่ย contrast มันน้อยกว่า มันก็ละมุนกว่า แต่ว่ากล้องเราสามารถที่จะปรับ contrast ได้นะครับ ถ้าเป็นผมเองนะ ผมคงเลือก ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ <laughs> ขอโทษห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง Lover กันด้วยนะครับผมผมคงเลือก ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ครับ แล้วก็ไปปรับ contrast เอานะครับ หรือว่าที่ถ้าไปแต่งใน Lightroom อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ไปปรับใน Lightroom เอานะครับ กับราคาที่ถูกลงนะครับ รวมไปถึงน้ำหนักที่เบาลง เออเออ ผมก็อาจจะเลือก ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ แต่ว่าถ้าใครจะเลือก ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง ก็ได้นะ ทีนี้เรามาดู <laughs> ราคากันนิดนึง เอช เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะในเว็บไซต์ของ Zoom ตอนนี้นะครับ ส่วนเลนส์ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ถ้าในเว็บไซต์ Zoom ตอนนี้จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสามร้อยสี่สิบ นะครับ ส่วน ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง จี เอ็ม หกหมื่นสองพันสามสิบ บาทนะตอนนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าตัวนี้นะสำหรับตัวนี้ผมให้ สอง ตัวเลยนะ ก็ทั้ง ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ หรือ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง ได้ทั้งคู่แล้วแต่นะครับ อยากได้เล็กก็ไปเลือก ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ แต่อยากได้สุดก็ หนึ่งจุดสอง ก็ได้ทั้งคู่นะ ถัดมานะครับมาที่แบรนด์ Nikon กันบ้างนะจ๊ะ เออมันมีความเลือกยากอยู่นิดหน่อย มี สอง ตัวที่เข้าวินที่ผมเลือกมานะครับ ก็คือจะเป็น ซี หก นะครับ แซด หก Mark สาม กับ แซด เอฟ คือมันต้องเลือก สอง อย่าง เลือกความสวยอย่าง แซด เอฟ นะครับ แซด เอฟ นี่สวยเท่สะพายแล้วเท่ กับเลือก Performance นะครับของ แซด หก ในที่นี้ขอเลือก แซด หก Mark สาม แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะรู้สึกว่ากล้องตัวนี้มันร้อนแรงเหลือเกินนะครับ เห็นสเปคตอนที่มันออกมาเนี่ยโอ้ยมันอยากลองซะเหลือเกินยังไม่ได้ลองสักทีนะครับ ซึ่งจริงๆน้องการรีวิวไปแล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้สเปคหรือว่าอะไรยังไงไปดูได้ ผมก็ไปดูคลิปนั้นเหมือนกันนะว้าวตั้งแต่เปิดตัวแล้ว แต่ยังไม่ได้ลองสักทีนะครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือแน่นอนว่าเป็น full frame อย่างหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ความละเอียด ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านพิกเซลนะครับ ก็มาตรฐานก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือเขาใช้เซ็นเซอร์ใหม่นะ เป็น partially stack ซี มอส นะครับอ่านะครับ ก็คือเป็นข้างข้างบนกับข้างล่างอะไรเงี้ย เพิ่มความเร็วในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์การประมวลผลรัวได้เยอะด้วยนะครับ ถ้าเป็น mechanic เนี่ย สิบสี่ เฟรม โอ้จริงๆ สเปคให้มาแบบโคตรเยอะนะครับ ergonomic ก็ดีนะ ผมได้ลองจับไปหน่อยหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ลองไฟล์ไม่ได้ลองเล่นจริงจังๆนะ ช่องมองภาพก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือละเอียดจัดๆเลยอ่ะ ห้าจุดเจ็ดหก ล้านจุดนะครับ แล้วก็ความสว่างเนี่ยระดับ สี่พัน nit เออรวมไปถึง Color Gamut เนี่ยเป็น ดี ซี พี พี สาม ด้วย เออ นะครับ ให้มาอย่างแบบยังดุระบบโฟกัสเนี่ยดีมากนะครับ ได้มาจากรุ่นใหญ่ เอ โอ ไอ มีนะครับ เลือก subject ได้เหมือนกัน แล้วก็มี Auto Subject เหมือนใน Canon เลยนะครับ Skin Softening อ่า มีมาให้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอะไรที่ผมชอบใช้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่มันมีความว้าวนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ Portrait Impression Balance นะครับ อันเนี้ยสามารถที่จะไปปรับ shift ของ Skin Tone เฉพาะ Skin Tone ด้วยนะ ไม่ได้หมายถึงปรับ shift white balance เหมือนที่เรารู้จักกันนะ shift Skin Tone ว่าอยากจะให้ไปทางติดชมพูติดเหลืองหรือขาวอมชมพูหรือขาวอมเหลืองได้ อันนี้ผมรู้สึกว่าว้าวเออผมชอบผมชอบอันนี้ถ้าเราจะมาพูดถึงกล้อง portrait แน่นอนว่ามันมีประโยชน์แน่ๆสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนวิดีโอก็ให้มาโคตรจะโหดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หก เค RAW หกสิบ เฟรม N RAW นะเออนะครับเอ่อ ProRes RAW ก็ได้นะครับ รวมไปถึง ProRes ธรรมดาก็ได้ ไอ้ที่พูดมาเนี่ยไอ้รอรอรอโปรลง ProRes เนี่ยสามารถถ่ายได้ในกล้องเลยนะครับ ตัวกล้องเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ ซี เอฟ Express Type B ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรวดเร็วเนี่ยก็จะเหนือกว่าไอ้หลาย ๆ ตัวที่พูดมาก่อนหน้าที่ใช้ได้แค่ เอส ดี นะครับ ก็จะรองรับไฟล์เขานั่นแหละ โฟร์ เค ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับผมโหดมากนะครับ แล้วก็ Full HD เนี่ยได้ สองร้อยสี่สิบ เฟรมนะครับ เรียกได้ว่าสุดจัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัวที่สุดมาก ๆ ตัวหนึ่ง ทีนี้นะครับกล้องสุดจัดขนาดนี้นะครับเราจะมาดูราคาเขาสักเล็กน้อยนะครับ ราคาของ Nikon แซด หก Mark สาม เนี่ยในเว็บไซต์ของ Zoom ตอนนี้อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ส่วนเลนส์นะครับ ส่วนเลนส์ที่ผมแนะนำแน่นอนว่าไม่มีอะไรสมฐานะไปเท่ากับ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง เอส แล้วนะจ๊ะ ตัวนี้ผมได้ลองใช้แล้วด้วย แน่นอนว่ามันเป็นตัวจบของสาย Portrait แน่ ๆ เลยนะจ๊ะ อืมนะ ราคาก็ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทจ้ะ มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ Fujifilm นะครับ ผมเลือกกล้อง Fujifilm เอ็กซ์ ที ห้า ครับ Fujifilm เอ็กซ์ ที ห้า เนี่ยแน่นอนว่าผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้อง Photography First นะครับ แต่ว่าถ่ายวิดีโอคนอื่นได้อยู่นะอืมวิดีโอเขาก็ให้มาพอสมควรนะครับ จริง ๆ มันก็จะมีรุ่นอื่นๆของ Fuji ที่รัวได้โหดกว่านี้หรืออะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมว่าสำหรับงาน Portrait อะ เอ็กซ์ ที ห้า ก็น่าจะน่าจะโอเคแล้วนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะส่วนตัวผมอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเป็น Fuji อ่ะผมชอบในเรื่องของสีสันของเขามากกว่านะครับ Film Simulation ที่ผมชอบชอบอยู่ Classic Chrome นะครับ Provia แน่นอน Provia เป็น standard สีของเขานะครับ Classic Next ที่ผมชอบนะครับ ก็มีอยู่ในตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่านี้ก็เหลือเฟือแล้วสำหรับผมนะเออผมรู้สึกว่าผมก็ได้ความ art ความสวยงามความ film look จากตัว Fujifilm แล้วนะครับ ความละเอียดจะสูงหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น เอ พี เอส ซี ความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบจุดสอง ล้านนะครับ มี เอ ไอ Deep Learning นะครับ ถ่ายภาพต่อเนื่องได้ ยี่สิบ เฟรมนะครับ เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ถ้าเป็น mechanic ได้ สิบห้า เฟรมอ่ามีกันสั่น ห้า แกนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นจอทิวนะครับ จะไม่ได้เป็นจอพับเหมือนหลาย ๆ ตัวที่พูดมานะครับ แต่ว่าผมว่าก็โอเคแหละ เพราะว่าถ้าถ่ายคนอื่นก็ไม่เท่าไหร่นะครับสามารถที่จะถ่ายคนอื่นได้สบายๆ เอาไปถ่าย portrait คนอื่นนะ ส่วนเรื่องวิดีโอนะครับก็ถ่ายได้สูงสุด หก เค นะครับ สามสิบ เฟรม สี่สอง สิบ บิตนะครับ โฟร์ เค เอช คิว นะครับได้สบายๆนะครับสามารถต่อ RAW external output ได้นะครับ RAW สิบสอง บิตนะครับ Apple ProRes Blackmagic RAW หกจุดสอง เค สามสิบ เฟรมได้นะครับ ก็ได้ทั้งตัวจอตัวมอสแล้วก็จอของ Blackmagic Assist นะครับได้ทั้งคู่เลยนะครับ มี F ลง F Log อะไรเงี้ยนะครับ ก็มีมาให้ครบๆในตัว Fujifilm ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญเลยนะ กล้องดูหล่อนะครับ กล้องเนี่ยเป็นแนวเรโทรเนาะเออซึ่งมันก็หล่อเออมันก็สามารถที่จะเป็น accessory ให้เราด้วยได้ด้วยนะครับ มันก็สะพายแล้วเท่อะไรอย่างเงี้ยราคานะครับ ในหน้าเว็บไซต์ Zoom นะครับ ราคาของ เอ็กซ์ ที ไฟว์ ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้า ส่วนเลนส์นะครับแน่นอนว่าเป็นตัวไหนไปไม่ได้นอกจาก ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้แน่นอนว่าผมก็เคยใช้นะครับ แล้วก็ชอบมากๆนะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ที่ราคาแบบโคตรดีนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทในเว็บไซต์ Zoom ตอนนี้นะครับ ตัวนี้ผม เอาไปใช้ร่วมกับ Black Mist นะครับ แล้วก็ใช้ฟิล์มลุกของ Fuji เนี่ยออกมาสวยจัดนะครับ ประมาณนี้ละลายสวยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยนอกจากตัวนี้นะครับผม โอเค ก็ครบถ้วนกระบวนความนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมติดไว้ตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมว่าทำไมผมถึงเลือก ห้าสิบ นะครับ จริงๆมันก็จะมีเลนส์ระยะที่เอาไปถ่าย portrait ได้ได้เยอะแหละ จริงๆมันก็ถ่ายได้หมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นทาง สามสิบห้า ทางวายกว่านั้นก็ได้ ยี่สิบสี่ หรือแคบกว่านั้น แปดสิบห้า มิล แต่ว่าเหตุผลที่ผมเลือก ห้าสิบ นะครับ เพราะว่ามันถ่ายง่ายกว่า มันจะกลางๆกว่า มันจะไม่ต้องถอยเยอะนะครับ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วง ห้าสิบ มิล มันจะเป็นช่วงที่ถ่ายได้หลากหลายสถานการณ์มากกว่า ก็เลยเลือกเป็นเลนส์ห้าสิบให้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครชอบตัวไหนยังไงนะครับ หรือว่ามีกล้องตัวไหนที่อยู่ในใจนะครับ เพื่อที่จะไปถ่าย portrait ก็มาคุยกันที่คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ อยากฟังเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย